เพื่อนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ศูนย์การทหารราบจำกัดทุกท่านครับ วันนี้ก็มีการจับฉลากเลือกหมายเลขผู้สมัครรับการเลือกตั้งจำนวน สิบหก สิบหก ท่านนะ สิบหก คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อ เข้าใจว่าเพื่อนสมาชิก ก็คงจะได้รับทราบกันแล้วล่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์กันต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดการทราบกันอย่างทั่วถึง วันนี้อยากมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือ อยากเล่าให้ฟังว่า กำไรผมมาเล่าให้ฟังนะครับกำไรสุทธิต้องเรียกว่ากำไรสุทธิประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำไร สามสิบหกล้านสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท สี่สิบสี่ สตางค์นะครับ มากกว่าปี หกเจ็ด นะครับ มากกว่าปี หกเจ็ด อยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบหก สตางค์ อยากเรียนว่าการบริหารกิจการประจำปี หกแปด เนี่ยเรามีการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉินเงินกู้สามัญจากร้อยละห้ามาเหลือ สี่จุดเจ็ดห้า ต่อปีนะครับ ลดลงมา ยี่สิบห้า สตางค์ก็ถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ขนาดเราลดดอกเบี้ยลงมาแล้วเนี่ย ก็ยังสหกรณ์ออมทรัพย์ยังมีกำไรมากกว่า ปีที่แล้วอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ บาท หกสิบ หกสิบหก สตางค์ก็ผมมองว่าในฐานะกรรมการคนหนึ่งก็ เป็นเป็นสิ่งที่น่า พอใจครับ เพราะว่าลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงเลยคือมัน มันความน่าจะเป็นเนี่ยมันไม่น่าจะไม่มีกำไรมากกว่าปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเขาอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีต่อปีมาแล้วยังได้กำไรเท่านี้ ต่อมาพอปีหกแปด ลดดอกเบี้ยมายี่สิบห้าตังค์ ดันมีกำไรมากกว่าอีก หมื่นแปดพัน บาทเศษนะครับ อันนี้เล่าสู่กันฟังกับสมาชิก เดี๋ยวก็จะไปเห็นยอดจริงๆใน อะไรในที่ประชุมใหญ่นะครับ สำหรับการจ่ายเงินปันผลที่ประชุมคณะกรรมการนะเขาพิจารณาขั้นต้นแล้วว่าเขาจะจ่ายปีหกแปดนะจะจ่ายเงินปันผล สี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์คือ สี่จุดเก้าห้า นะครับ สี่จุดเก้าห้า ของทุนเรือนหุ้นที่ชำระแล้ว ซึ่งเป็นการจ่ายเงินปันผลเท่ากับปีหกเจ็ดครับคณะกรรมการชุดนี้พยายามไม่เอาใจสมาชิกเรื่องแต่มันเป็นไปตามข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับ หลักฟิสิกส์ยังไงมันก็ต้องเป็นตามนี้เราสามารถเราสามารถเสนอที่ประชุมใหญ่สามัญให้พิจารณาอนุมัติจ่ายเงินปันผล เป็นเงิน สี่จุดเก้าห้า ของทุนเรือนหุ้นที่ชำระแล้ว เท่ากับจ่ายเงินปันผลเท่ากับปีหกเจ็ดคือ สี่จุดเก้าห้า เหมือนกันนะครับสำหรับเงินเฉลี่ยคืนปีหกแปดที่ประชุมเสนอให้จ่าย สี่จุดห้าศูนย์ แต่ปีหกเจ็ดน่ะจ่าย ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วกลับลดมาห้าสิบสตางค์อันนี้ กรรมการก็พิจารณากันแล้วว่าก็เห็นสมควรแล้วเพราะเงินเฉลี่ยคืนนี่มันเกิดจากดอกเบี้ยที่สมาชิกเสียให้สหกรณ์และสหกรณ์คืนมาให้ ร้อยละห้าเมื่อปีหกเจ็ดแต่ปีนี้ เราเฉลี่ยคืนให้ สี่จุดห้าศูนย์ หายไปห้าสิบตังค์เลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสหกรณ์ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ฉุกเฉินก็สามัญให้สมาชิกแล้วก็ถือว่าในขั้นตอนนี้เราได้ตอบแทนสมาชิกไปบ้างแล้วนะครับก็ขอขอ สมาชิกอย่าได้วิตกอะไรเพราะว่าการที่จะทำตัวเลขแบบนี้หลายๆปีไม่ไม่ง่ายนะไม่ง่าย อ่ะก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อไปครับอีกเรื่องนึงคือการประชุมใหญ่สามัญเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแจกของขวัญคือเป็นเงินสดห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับ โดยการโอนเงินเข้าไปในบัญชีเงินฝากให้สมาชิกพร้อมเงินปันผลและเงินเงินเฉลี่ยคืนนะครับสำหรับในปีหกแปดเนี่ยนะครับ เรามีของรางวัลจับสลากเรียกว่าเหมือนเอาใจสมาชิกเลยครับแต่ไม่ใช่เหมือนว่าเอาใจสมาชิกเพราะว่าเรามีกำไรเพียงพอเราเรามีเหตุผลเพียงพอที่จะทำและคืนให้สมาชิกครับ เทียบกับปีที่แล้วปีที่แล้วเขาจัดของรางวัลจับฉลากหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นบาท หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับปีหกแปดคณะกรรมการเสนอให้จัดเป็นของรางวัลจับฉลาก ที่รางวัลเป็นเงินสดนะครับ สองแสนบาท สองแสนบาทมากกว่าปีหกเจ็ดอยู่ แปดหมื่น แต่ขอความอนุญาตอย่าเอาไปเกทับไม่ใช่นะครับคือผลการดำเนินการมันออกมายังไงเนี่ยคณะกรรมการโดยตั้งแต่ท่านประธานลงมาเนี่ย พันเอกสิทธวุฒิลงมาพยายามจะทำให้สมาชิกทำให้สมาชิกทำให้สมาชิกทำให้สหกรณ์เอาผลงานมาให้สมาชิกดูว่าเลือกเรามาเราทำอย่างนี้แล้วเราคิดว่าเราจะทำเราทำจริงๆลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยเงินกู้จริง ผ่อนขยายวงเงินกู้จริงเราเราทำแล้วเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องนี้ต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับมีข่าวดีเล่าสู่ไปยังสมาชิกฟัง บริษัทประกันชีวิตอาคเนย์ประกันชีวิตเนี่ยที่เราทำที่เรากู้เงินเราเคยทำประกันชีวิตกับเขาเนี่ย ที่ที่ทำประกันคุณภาพชีวิตเนี่ยเขาเขาพยายามไม่เรียกประกันเงินกู้นะครับเดี๋ยวมันผิดกฎหมายทำประกันคุ้มครองเพื่อเพื่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกเนี่ย เขาจะให้เงินมาอีกเขาแจ้งมาแล้วเขายืนยันมาแล้วอีก ห้าหมื่น บาท อีก ห้าหมื่น บาท คณะกรรมการได้หารือขั้นต้นกันแล้วนะครับ ห้าหมื่น บาทเนี่ยเราจะเอาไปรวมกับเป็นของรางวัลจับฉลากเป็นเงินสดอีกให้สมาชิกในที่ประชุมใหญ่สามัญอีก ห้าหมื่น บาท ถ้าเป็นรางวัลละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็ถึง ห้าสิบ คนเลยเพิ่มมานะครับ ยังไม่พอครับอาจจะยังไม่พอแต่ยืนยันตรงนี้ก่อนอาคเนย์ให้แน่บริษัทกรุงไทยแอคซ่าซึ่งทำประกันเงินกู้กับเราเหมือนกัน ก็แจ้งขั้นต้นมาเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะมีเงินมา ลักษณะเช่นเดียวกับกรุงไทยอาคเนย์เนี่ยแต่ตรงนี้ผมยังไม่ confirm แต่เล่าให้ฟังว่าเหมือนเสียงแว่วแว่วมาว่าคล้ายๆบริษัทเขาก็คงจะแข่งกันน่ะ มาเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังนะครับว่า คณะกรรมการบริหารทำยังไงทำยังไงอะไรไปบ้างและอยากให้สมาชิกได้รับรู้เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นเรื่องที่สมาชิกควรจะรู้นะครับเราเอามาเล่าให้ฟัง และครับการเลือกตั้งกรรมการปีนี้ที่มี เจ็ดคนทดแทนเจ็ดคนนั้นปฏิบัติหน้าที่ครบวาระนะครับมีผู้สมัครถึงสิบหกคนก็ให้สมาชิกไปพิจารณาเลือกเลือกเอาคนมาทำงาน เลือกเอาคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ท่านเห็นว่าเฮ้ยคนนี้ทำงานให้ส่วนรวมส่วนกลางได้ผมแนะนำเลยนะครับอย่าอย่าแค่ไปมองนโยบายหรูๆหรือไม่หรูอย่าไปตัดสินใจกันตรงนั้นเลือกจากที่ท่านรู้จักคนคนนี้เขาทำงานเสียสละไหมเขาทำงานเพื่อสมาชิกได้ไหมเลือกเขา เอามาทำงานอ่าการลงทะเบียนปีนี้เนื่องจากว่าสมาชิกจะเห็นว่าในการประชุมใหญ่สามัญทุกๆปีหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาสมาชิกมาลงทะเบียนเนี่ยมันจะแออัดคับคั่งมากเดี๋ยวจะต้องลงทะเบียนเดี๋ยวมีของอะไรของอะไรต่างๆของแจกของฝากอะไรเนี่ย มันคับคั่งแล้วมันทำให้ช้า บริษัทกรุงไทยแอคซ่าเขาเลยจะคิดวิธีการแบบลงทะเบียนออนไลน์นะครับหมายความว่าเดี๋ยวเขาจะติด คิว อาร์ code ไว้ต่างๆแล้วแล้วมีชื่อมี สมมุติว่าเราก็เอาโทรศัพท์เราอะ ไปสแกน คิว อาร์ code เขาจะให้ลงทะเบียนว่าชื่ออะไรเรามันจะสมมติชื่อสมชายสมชายมี อยู่ ห้าหก คนนามสกุลต่างเราก็ไปดูสมชายนามสกุลของเราแล้วก็กด enter ไปแล้วก็เท่ากับเป็นการลงทะเบียนไปแล้ว มันจะเข้าไปในระบบเลยปีนี้จะทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะติด คิว อาร์ code ไว้ทั่วๆบริเวณเลยนะแต่บริเวณต้นเสาบริเวณต้นไม้บริเวณพื้นที่นี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อสมาชิกไปก็จะได้ไม่ไปแออัดคับคั่งกันการลงทะเบียนก็จะรวดเร็วขึ้น เดี๋ยวแต่มีรายละเอียดในการลงทะเบียนก็อ่านเอาหน่อยละกันนะครับเพราะว่ามันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านเราอย่าปฏิอย่าไปปฏิเสธเทคโนโลยีพยายามจะเอาเทคโนโลยีแล้วก็เราเชื่อมั่นขั้นต้นแล้วมัน มันสามารถทำงานได้นะครับเสร็จแล้วเมื่อมีการ เลือกตั้ง เดี๋ยวก็เวลาเดี๋ยวก็จะบอกอีกทีนะครับเพราะว่าเราก็ไปติดต่อกกต.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอยืมเครื่องนับคะแนนมา สองเครื่องเครื่องหนึ่งมันจะทำได้เป็นสี่คูหาสองเครื่องก็เป็นแปดคูหาคือแปดช่องเมื่อสมาชิกลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาหลักฐานแคปหน้าจอมาเออฉันลงทะเบียนแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะ ให้คูปองว่าเอาคุณจะเอาคูปองนี่ไปแลกอาหารแลกอันโน้นอันนี้นะแล้วเขาก็จะให้ดูว่าเอานี่มายื่นนะครับแล้วเขาก็จะเช็คแล้วเขาจะมี recheck ของเขาด้วยอ๋อลงทะเบียนแล้วแล้วก็ไปเลือกรับบัตรไปเลือกเข้าคูหาเราไปกดเจ็ดเบอร์ นะครับฝากสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับพยายามประชาสัมพันธ์กันไปด้วยคือคณะกรรมการชุดนี้อาจจะคิดใหม่พยายามจะไม่ได้ไปตำหนิติติงการบริหารแต่ละครั้งแต่ละเพราะว่าโลกมันหมุนทุกอย่างเทคโนโลยีมันเพิ่มมาขึ้น เราก็พยายามจะเอาเทคโนโลยีอันเนี้ยเข้ามาช่วย แล้วก็สำหรับหนังสือรายงานประจำปีก็ขอเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบครับอย่าคือไม่ต้องว่าผมต้องมีผมต้องมีฉันต้องผมเคยนั่นมาแล้วมันทิ้งมันเหลือมันใช้เงินแบบประโยชน์มันน้อย คณะกรรมการก็เลยลดว่าปีนี้จะพิมพ์แค่สามร้อยเล่ม สามร้อยเล่มก็ไว้แจกครับตามหน่วยที่พอเหมาะสมอาแจกสมาชิกบางบางรายหรือแจกหน่วยงานนะครับเสร็จแล้วเราจะทำเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งไปให้สมาชิกตามหน่วยงานต่างๆเพราะฉะนั้นฝากทุกคนไปดาวน์โหลดแล้วไปดูศึกษาขั้นต้นมาว่าเราสงสัยอะไรอะไรอย่างน้อยเราลดงบประมาณในการจัดพิมพ์ตรงนี้ไว้ทั้งหลายเอามาเป็นรางวัลเงินสดให้สมาชิกจับฉลากนะครับเราเน้นตรงนี้เราอยากให้สมาชิกได้ไปนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะสมาชิกบางคนอาจจะ ถ้าอยากได้จริงๆก็มาขอเขานะครับถ้าไม่อยากได้จริงๆก็เอาไฟล์งานไปนะครับก็ฝากให้สมาชิกและน้องๆได้เข้าใจตรงนี้ด้วยครับ หากมีข้อสงสัยมีข้อแนะนำยังไงก็บอกมาผ่านกลุ่มไลน์นี้ได้เลยครับ ถ้าการที่ไปคุยกันเองในเรื่องที่ บางคนไม่รู้เป็นเรื่องที่สันนิษฐานเดี๋ยวจะไม่ได้ข้อมูลข้อเท็จจริงที่ที่ที่ควรจะเป็นที่ท่านสงสัยนะครับก็ขอวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะขอให้ทุกคน พก ลาภไปรับในในในวันประชุมใหญ่นะครับเอาอีกเรื่องหนึ่งเขาก็มีจับฉลากคูปองเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะมีการจับคูปอง สามร้อยบาทไปซื้อของที่ร้านร้านค้าสหกรณ์นะร้านสวัสดิการร้านค้าร้านสหกรณ์ค่ายธรัฐก็เดี๋ยวก็วันที่สิบเจ็ดจะจับรายชื่อมาใครอันนี้ทุกคนสมาชิก หนึ่งพันเก้าร้อย คนมีสิทธิ์ได้รับแต่จับมาแค่ อ่าผมจำจำนวนไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาจะแจ้งผ่าน สื่อไปว่าอ่าใครมาแล้วใครมารับคูปองไปนะเราไปซื้อของที่ร้านค้าได้เลยสามร้อยบาทอันนี้ก็รักษาแนวทางเดิมไว้ ก็แค่นี้นะครับพูดไปเดี๋ยวก็ <laughs> ซ้ำๆขอบคุณมากสวัสดีครับ